ไป
โตแตกหมดเลยอ่ะ
ไม่ลงกลางกูเลย
ทำไมเกเรจังอะฮะ
หมามันจะไปแล้ว
มันเกเรอะ
เดี๋ยวลือไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวโดนจริงๆอ่ะ
ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่โรงเจนครสวรรค์นะครับเรามากินเจแล้วก็มาดูพิธีกรรมต่างๆของ
เอาอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้นะ
โรงเจ
นี่คือเจ้าของที่ตรงนี้แล้วเนี่ย
นะนี่ก็คือพิธีกรรมเหมือนกันเขาโปรยข้าวสารไล่ปัดเขาเรียกว่าปัดรังควาน
ถ้าไม่มี ยกให้เกิดยาก
ภาษาไทยเราเรียกปัดรังควาน
ยกให้นี่เกิด
นะในสิ่งที่ไม่ดีออก จากบริเวณนี้แล้วบ้านเป็นการกินเจ
ที่จะลง 10 ล้านนะโหใครจะเป็นเจ้าภาพ
คิดดูที่ติดถนนเนี่ย นี่คือเจ้าของที่ตรงเนี้ยที่เขายกให้ฟรีๆอ่ะ
นะเจ้าของที่ ท่านผู้ชมอันนี้จะเนี่ยที่เขาคุยด้วยหรือยืนเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของที่ที่มอบให้กับโรงเจท่านผู้ชม
ราคาเท่าไหร่นะอาม่าตอนที่เขามาให้ราคา
ตอนนั้นขายให้สหกิจ10 ล้าน ก่อน10 กว่าปีนะ ก่อนที่จะยกให้เนี่ยทีนี้สหกิจเขาเกี่ยงกันพ่อกับลูกอ่ะลูกเขาจะไปทางหนองเบนนะ สหกิจที่ใกล้ๆดอนอะไรเขาเรียกตรงนั้น
ดอนเปง
ไม่ใช่ดอนเปงนะ
ที่ไหน
หนองกด ตรงไอ้ก่อนถึงหนองเบนนะ
อ๋อไม่ใช่ของเฮียนั่นไม่
ของไอ้สหกิจเพราะว่าเขาเกี่ยงกันพ่อกับลูกอ่ะ พ่อเขาจะให้ซื้อตรงนี้ แต่ลูกจะไปทางนู้น
เนาะ
ตอนนี้ปิดขายไม่เช่า
ตรงนู้นนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้ของเราบูมแล้ว
ทำไมงั้นวะ ทำไมงั้นวะน่ะ
อันนี้กี่ไร่อ่ะคุณแม่
6 ไร่
6 ไร่แล้วคุณแม่มีทั้งหมดกี่ไร่ตรงเนี้ยพื้นที่จาก6 ไร่มี6 ไร่นี่เอง
มัน 6 ไร่กว่า เหลือประมาณนัก3 งานได้
สามงานก็แบ่งพวกผม3
อยู่หัว
คนคนละงานได้ไหมอ่ะ
เหรอพอดีเลยใช่ไหมคะ
พอดี <laughs>
มันเป็นรูปไอ้นี่นะเป็นรูปธงเนี่ยธงสามเหลี่ยมเลยนะ
อ้าวแล้วก็
แต่แบบว่าตรงนั้นมันยังไม่ได้ถมทางนะที่เลยที่ตั้ง
ครับ
องค์แม่ที่ตั้งป้ายอะนะเลยไปทางนู้นยังไม่ได้ถม มันเป็นเขตถนน
อืม
คือที่มันเป็นรูปชายธงพอดีเลยรูปนี้เลยอ่ะ
อ๋อลงเจเลยนะเออเลยตกเป็นลงเจพอดีเลย
ชอบซื้อที่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ อยู่เขาชนที่เขาชนกันก็อย่างเงี้ย
เนาะ
ตรงเนี้ย
แสดงว่าคุณแม่เนี่ยไม่ใช่มีที่เฉพาะนี้ยังมีที่ที่อื่นอีกเนาะพอมีอยู่เนาะ
โอ้ถ้ามีเฉพาะตรงนี้ก็ลูกลูกลูกก็ หมดตายหาแล้วก็
เออใช่ทำบุญไปแล้วที่เหลือแล้วก็มีเดี๋ยวมันก็เพิ่มเนาะ
เออ คือเห็นอย่างนี้นี่
ไม่หมดหรอกครับ
เห็นอย่างนี้นี่คือ
ไม่หมดแล้วฮะเดี๋ยวมันก็มาเองนะพี่เนาะ
ในนครสวรรค์นี่รอบเลยนะ
ก็ต่อบุญไปเอง
รอด
ไม่นี่เขากว้านซื้อไปรอบแล้วเดี๋ยวเขาจะบีบตีวงล้อมละ
ที่วงล้อมใช่ไหมเหมือนบางรายจันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมพี่เล็กกว้านซื้อไปรอบแล้วเดี๋ยวจะบีบวงล้อมใช่ไหม
พอซื้อในซอยเรานะปีนั้นไปขายที่พันกระต่ายนะได้2 ล้านกว่าทีนี้เขาก็ขายห้องในซอยเราอะมาบอกขายบอกขายบอกขายซื้อไปเกือบ10 ห้องมั้งโห ดังเลยดังทั้งอย่างเลยนะ
ไม่มาคำว่าไม่รู้จักหรอก เราไม่รู้จักมัน มันไม่รู้จักเราหรอก
อย่าไปรู้จักมัน
รู้จักแต่กรอย่างเดียว กรขายไก่ตลาดนะฮะ นะครับอันนี้ก็คือเขาบอกบุญแล้วก็ทำบุญด้วยที่นะฮะเขาก็คงจะได้ที่ตอบแทน
แล้วแบบไป
เยอะๆเลยนะครับคนที่เขาทำบุญด้วยที่นะท่านผู้ชม
ต่อเลยไม่ถาม
เนาะ
หรือว่า
จะมีที่เพิ่ม
คุณบอยเขาพูดให้
ใช่ใช่ดี
เราเป็นผู้กำกับรองครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูอาหารเจก่อนว่าวันนี้ที่นี่มาทั้งทีแล้วฮะ <coughs> เราก็จะดูกันว่ามีอะไรรับประทาน
ที่เราเข้าไป
เราก็จะรับประทานเอาของหวานก่อนไหม นี่กะทินะเห็นหน้าตาคงเป็นกะทิจะเป็นข้าวต้มไม่ได้ อันนี้มันอันนี้ขนม ขนมขนมขนมนะฮะนี่อาหารเจทั้งหมดเลยมีถั่วมีผัดซีอิ๊ว อันนี้ธรรมดาซีอิ๊วธรรมดาถ้าลอยฟ้าจะอยู่ที่สูงอันนี้ข้าวต้มนะผู้ชมนี่ผู้ต้ม อันนี้ผัดขิงอันนี้แกงจืดอันนี้แกงนี่โอ้มีนะแล้วก็มีข้าวสวยหลายอย่างนะครับที่อาหารเจเขาแบบเลี้ยงแบบชาวบ้านแบบง่ายๆสบายๆนะฮะ แล้วชมกินเสร็จแล้วก็ต้องล้างจานเองนะล้างจานเอง นะฮะเนี่ยล้างจานช่วยกันล้างพัฒนานี่อยู่ในทุ่งอากาศดีด้วยครับที่โรงเจนะจ๊ะที่ นครสวรรค์นี่แหละนะครับบริเวณก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม